วันนี้ไลฟ์ไปลองเรียนว่ายน้ำดู
อ๋อครูกอบสอนอย่างนั้นเหรอ
ชิลไปไหมเนี่ยหืม จ้ำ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 
อ้าว
อมมะนาว บุ๋ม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  คุยอะไรกับคุณครูก๊อบกรอบครับ คุณครูเอาแพออกมาให้เล่น สนุกกันใหญ่ ดูซิเป็นยังไงต่อเอ่ย
ใช่ไหม ให้คุณไลท์ ใส่แว่นหน่อยใส่แว่นหล่อๆ ไหนใส่แว่นไหนใส่แว่นแว่นไหน เอามาจับผมกันไป ลุย ฉันไม่เห็นฉันไม่เห็นครับ โอ้ เอาดำน้ำ น้ำ เอา ลง เตรียมหมวกครับ ขาที่ตรงไม่แยกขา ขวาไว้ โอเคเก่งมาก
ฟินเรียบร้อย